นิทานพื้นบ้านไทย กำเนิดพระนางมณีเมขลา การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนางฟ้าสององค์นามว่านางมณีเมขลาและนางสุวรรณมาลีอาศัยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมากและมักจะลงมาเที่ยวชมโลกมนุษย์ด้วยกันอยู่เสมอ วันหนึ่งนางมณีเมขลาและนางสุวรรณมาลีลงมาเที่ยวชมเมืองมนุษย์บนชายหาด พวกเธอเห็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งกำลังเล่นน้ำทะเล ชายหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่าทศพลเป็นเจ้าชายผู้มีรูปโฉมงดงามและมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ นางมณีเมขลาและนางสุวรรณมาลีต่างหลงใหลในความงามของทศพล พวกเธอตัดสินใจแปลงร่างเป็นนกสองตัวและบินไปเกาะที่ไหล่ของทศพล ทศพลรู้สึกประหลาดใจกับนกสองตัวนี้ เขาพยายามเอื้อมมือไปจับแต่นกสองตัวก็บินหนีไป นางมณีเมขลาและนางสุวรรณมาลีรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้พูดคุยกับทศพล พวกเธอจึง